สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
การเผชิญหน้าแบบตัวต่อตัวไม่ต้องพูดถึงเขาในปัจจุบัน แม้ว่าจะฝ่าฟันจนกลายเป็นจักรพรรดิได้สำเร็จ ก่อนที่เขาจะฟื้นคืนพละกำลังเต็มที่ การจะเอาชนะจักรพรรดิจำนวนมากของเผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณนั้นเป็นเรื่องยากมาก แต่นอกเหนือจากพละกำลังแล้วถังซานยังมีความฉลาดอีกด้วย เขาเป็นมนุษย์มาแล้วสามชั่วอายุคนและเขาเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์เป็นอย่างดีตราบใดที่มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สติปัญญาขั้นสูง มันก็มีการดำรงอยู่ตามธรรมชาติ การจะใช้ประโยชน์จากลักษณะเหล่านี้ เขาสามารถเป็นเหมือนเป็ดในน้ำได้อย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยการพัฒนาฐานการฝึกฝนของเขา พื้นที่สำหรับการแสดงของเขาในเรื่องนี้ก็กว้างขวางเช่นกัน การโจมตีของหลงหยางนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ถังซานนั้นเปรียบเสมือนน้ำพุแห่งชีวิต ที่ไม่มีวันสิ้นสุด พลังโจมตีของคู่ต่อสู้นั้นแข็งแกร่งเพียงใด ยิ่งพลังชีวิตที่เขาปลดปล่อยออกมาก็เข้มข้นมากขึ้นเท่านั้น เขาก็สามารถปลดปล่อยพลังของคู่ต่อสู้ได้เสมอ การโจมตีอันทรงพลังเพื่อดูดซับพลังชีวิต ดังนั้นจึงมีฉากประหลาดในสนามรบ เปลวไฟกำลังลุกไหม้ พื้นที่ตรงกลางเป็นเปลวไฟสีน้ำเงินอ่อนและภายนอกเป็นสีแดงสีทองที่ลุกโชน ถังซานอยู่ตรงกลางเปลวไฟนี้ ยืนอยู่ที่นั่นโดยพับมือไว้ข้างหน้าอก ปล่อยลมหายใจแห่งชีวิตออกมาอย่างต่อเนื่อง ในกระบวนการดูดซับพลังชีวิต แม้ว่าเขาจะปล่อยพลังชีวิตระดับสูงอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช้พลังงานมากนักเท่าไหร่ เมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองฝ่ายยังคงอยู่ในสภาวะสมดุล การโจมตีของหลงหยางเริ่มลดลงเรื่อยๆ ตั้งแต่การโจมตีเบื้องต้น ไปจนถึงการโจมตีเต็มรูปแบบจากด้านหลัง มักจะเกิดขึ้นในการรักษาเขตแดน และการใช้เขตแดนนั้นมหาศาล การโจมตีเป็นเวลานาน แม้แต่ระดับราชาที่แข็งแกร่งก็ยังไม่สามารถคงอยู่ได้นาน แต่ถังซานก็เหมือนกับหลุมที่ไม่มีก้น ยิ่งคู่ต่อสู้โจมตีแรงเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งดูดซับมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งคู่ต่อสู้โจมตีอ่อนแรงเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งดูดซับน้อยลงเท่านั้น มันเหมือนกับลูกบอลที่แค่นวดคู่ต่อสู้ แต่เขาไม่สามารถฝ่าทะลุการดูดซับพลังงานชีวิตของตัวเขาเองได้ ท่านผู้นำหลิน โปรดระมัดระวังตัวด้วย เสียงของหลงหยางดังขึ้นในหูของถังซาน จากเสียงของเขาอย่างน้อยถังซานก็ไม่ได้ยินความเป็นศัตรูใดๆ นั่นไม่ใช่เหรอ เปลวไฟหลังจากที่เขาถูกประสานและหล่อเลี้ยงชีวิตนั้นค่อนข้างมีประโยชน์ต่ออนาคตนี้ ซึ่งทำให้เป็นไปไม่ได้ที่หลงหยางจะมีความเป็นศัตรูต่อเขา การโจมตีของหลงหยางมาถึงแล้วในช่วงเวลาต่อมา แสงและเงาเริ่มสั่นไหว และร่างที่แข็งแกร่งก็ปรากฏขึ้นที่ด้านข้างร่างของถังซาน และมันก็เข้าสู่ระยะของพลังเปลวไฟที่ผสานรวมของเขาโดยตรง สิ่งมีชีวิตที่ดูดซับคือพลังงาน แล้วการโจมตีระยะประชิดล่ะ ร่างของหลงหยางฉายแวบขึ้นมาและร่างของเขากำลังพุ่งเข้าหาข้างๆร่างของถังซาน ภายใต้ผ้าคลุมสีแดงสีทองและในเวลาเดียวกัน เขาก็ตบไหล่ของถังซานด้วยฝ่ามือ การโจมตีของเขาได้แสดงความเมตตาแล้ว มันไม่ได้ทำเต็มที่และไม่ต้องการทำร้ายถังซาน ถ้าไม่ใช่เพราะคำสั่งของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง เขาคงไม่ต้องการที่จะโจมตีแบบนี้ ความรู้สึกที่ได้รับการเลี้ยงดูจากถังซานนั้นวิเศษมาก แม้แต่ในการต่อสู้ครั้งนี้ เขารู้สึกว่าพลังชีวิตของเขาสามารถยืดอายุขัยของเขาออกไปได้ถึงหนึ่งปี ประโยชน์แบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนเลย และแม้แต่ระดับของเปลวไฟก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย ถังซานสัมผัสได้ถึงการมาถึงของเขาโดยธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลงหยางที่คอยเตือนเขาอย่างจงใจ ถังซานหันศีรษะแล้วยิ้มเล็กน้อยให้กับหลงหยาง และหนามทั้งแปดที่หลังของเขาก็กลายเป็นสีใส ราวกับคริสตัลทันที ในช่วงเวลาต่อมาด้วยร่างกายของถังซานเป็นศูนย์กลาง สีทองทั้งหมดก็หายไปทันทีและสีน้ำเงินสดใสก็กลายเป็นสีน้ำเงินเข้มในทันที ภายในเส้นผ่าศูนย์กลางสิบเมตร มันก็กลายเป็นโรคสีน้ำเงินเข้มอย่างสมบูรณ์ ในเวลานี้หลงหยางอยู่ตรงหน้าร่างของเขาแล้วและบังเอิญอยู่ในช่วงสีน้ำเงินเข้ม โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียงสิบเมตรเท่านั้น เขตแดนงั้นเหรอ นี่คือปฏิกิริยาแรกของหลงหยาง ในฐานะราชาผู้วิญญาณอันยิ่งใหญ่ จิตสำนึกทางพระเจ้าของเขานั้นก็ทรงพลังมากเช่นกันใช่ เขารู้สึกไม่ค่อยดีเป็นครั้งแรก จิตใต้สำนึกของเขาอยากจะถอยหนีแต่ก็สายเกินไปแล้ว พลังดูดเหนียวเหนียวปรากฏชัดเจนในรัศมีสีน้ำเงินเข้ม แม้จะมีพลังมาก แต่ก็ไม่สามารถออกไปได้ในตอนแรก และสีน้ำเงินเข้มนั้นดูเหมือนจะมีพลังเวทมนต์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และพลังดูดอันทรงพลังก็ปรากฏขึ้นทันที มันไม่ได้ดูดและดึงร่างกายของมัน แต่ดูดและดึงพลังชีวิตของเขา พลังชีวิตทั้งหมดหลั่งไหลออกมาเหมือนระเบิด การใช้พลังงานของหลงหยางในการต่อสู้ก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างที่จะมากในเวลานี้เมื่อถูกดูดโดยรัศมีสีน้ำเงินเข้มนี้เขารู้สึกทันทีว่ามีความรู้สึกว่างเปล่าอย่างรุนแรงในตัวร่างทั้งหมดของเขาสิ่งที่ความรู้สึกพระเจ้าของเขาถ่ายทอดให้เขาคือวิกฤตการณ์ที่รุนแรงอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เขาไม่สนใจที่จะโจมตีถังซานอีกครั้งฝ่ามือที่ตบออกไปไม่กล้าที่จะสัมผัสร่างของถังซานแรกก็กระโดดถอยหลังทันทีแต่ทว่าหนามทั้งแปดที่หลังของถังซานเคลื่อนไหวในขณะนี้และหนามที่เดิมตรงและแข็งก็โผล่ออกมาอย่างกระทันหันกลายเป็นกิ่งก้านแพร่พันเข้าหาตัวของหลงหยางรวดเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อภายใต้แรงดึงดูดของรัศมีสีน้ำเงินเข้มความเร็วของหลงหยางก็ช้าลง เขายิงลำแสงสีแดงทองสว่างออกมาจากร่างพยายามที่จะสะท้อนออกมาจากกิ่งก้านที่ถูกหนามแทงแต่ในช่วงเวลาถัดมาแสงสีแดงสีทองที่ปล่อยออกมาจากร่างของมันก็ถูกกลืนหายไปอย่างเงียบๆกลายเป็นเปลวไฟสีน้ำเงินที่รวมเข้ากับสีน้ำเงินเข้มอย่างเงียบๆกิ่งไม้พันกันในทันทีปิดกั้นเส้นทางหลบหนีทั้งหมดและยังพันตัวของมันแน่นอีกด้วยจากนั้นรัศมีสีน้ำเงินเข้มก็แผ่กระจายไปทั่วร่างของหลงหยางทำให้ผิวหนังทั่วร่างกายของมันถูกปกคลุมไปด้วยชั้นสีน้ำเงินเข้มหลงหยางรู้สึกเพียงว่าพลังชีวิตของมันไหลออกมาทันทีไม่ว่าเขาจะควบคุมมันด้วยสัมผัสพระเจ้าของเขาอย่างไร เขาก็ไม่สามารถควบคุมพลังชีวิตที่พุ่งออกมาภายนอกได้ เขายอมรับและรู้สึกถึงความอ่อนแออย่างรุนแรงในทันที ท่านผู้นำหลินโปรดเมตตาด้วยหลงหยางกล่าวอย่างรีบร้อนเสียงของถังซานก็ดังขึ้นเช่นกันอย่าพึ่งพิงข้ามากเกินไปในอนาคตเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองของเราที่ขาดเกินไปในรอยยิ้มรัศมีสีน้ำเงินเข้มถูกยกขึ้นและในเวลาเดียวกันเปลวไฟสีน้ำเงินทองอ่อนๆก็ติดตามร่างของหลงหยางพลังชีวิตที่เขาเพิ่งได้รับไปถูกประสานกลับเข้าไปในร่างกายของเขาและร่างกายของเขาก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วหลงหยางถอนหายใจด้วยความโล่งอกและก้าวถอยห่างจากถังซานทันที เมื่อเห็นถังซานยิ้มให้เขาก็พยักหน้าไปทางถังซานและพูดว่า ข้ายอมรับความพ่ายแพ้ จินเหมียวหลินคนนี้เอาชนะหลงหยางได้จริงๆงั้นเหรอ จักรพรรดิทั้งหกที่ปรากฏตัวรวมทั้งจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงก็มีความรู้สึกที่น่าเหลือเชื่อ นี่คือเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองหรือไม่เป็นที่ทราบกันดีว่าเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองไม่เก่งในเรื่องการต่อสู้แต่เมื่อถังซานเผชิญหน้ากับหลงหยางเมื่อสักครู่เขาไม่เคยตกเป็นฝ่ายตามหลังตั้งแต่ต้น ด้วยความแข็งแกร่งของเขตแดนดอกไม้ทานตะวันมันไม่สามารถฝ่าการป้องกันชีวิตของถังซานได้และในที่สุดหลงหยางก็พ่ายแพ้ จักรพรรดิภูตวิญญาณทั้งหมดรู้ดีว่าการที่ถังซานจะประสบความสำเร็จในการทำภารกิจรายงานตัวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงก็ได้ให้การต้อนรับพวกเขาในจุดนี้แล้วการแข่งขันครั้งนี้เป็นการทดสอบถังซานมากกว่าแต่ทว่าไม่มีใครเลยที่จะจินตนาการได้ว่าถังซานจะเอาชนะผู้ทรงพลังในระดับราชาภูตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์ดอกไม้ทานตะวันได้โดยไม่ต้องเสียอะไรเลยแม้ว่าหลงหยางจะไม่ใช่ราชาในระดับชั้นยอดของเผ่าพันธุ์ดอกไม้ทานตะวันที่แข็งแกร่งที่สุดแต่เขายังเป็นราชาของเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดอีกด้วย ในช่วงเวลาหนึ่งจักรพรรดิภูตวิญญาณทั้งหลายก็อดไม่ได้ที่จะมีความรู้สึกชื่นชมต่อถังซาน เล่าให้เราฟังหน่อยว่าเจ้าทำมันได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นกับเขตแดนของเจ้า จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงมองถังซานด้วยความชื่นชม แม้ว่าเขาจะเดาไม่ได้ก่อนที่ถังซานจะชนะแต่เขาก็ไม่รู้ว่าทำไม เขามีความมั่นใจในตัวถังซานและถังซานก็มอบปาฏิหาริย์ให้เขาเป็นการตอบแทน ถังซานโค้งคำนับเขาและกล่าวว่าฝ่าบาทเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีน้ำเงินทองของเราไม่เก่งเรื่องการต่อสู้พวกเราอ่อนแอเกินไป และความอ่อนแอของเราในเรื่องนี้ทำให้ผู้ที่อยากสนใจอยากได้ตัวของเราไปนั้นมีมากมายดังนั้นหลังจากที่บรรพบุรุษต้นไม้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาไม่นานนัก เขาก็ได้ปลูกความสามารถใหม่ให้กับเผ่าพันธุ์ของเราเรียกว่าเขตแดนการดูดพลังชีวิต ข้าได้รับของขวัญจากบรรพบุรุษต้นไม้ เขามีความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดดังนั้นเขาจึงได้สร้างเขตแดนนี้ขึ้นมาแต่เขตแดนนี้สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้เล็กมากมีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงสิบเมตรเท่านั้น หากพี่ชายหลงหยางไม่เข้ามาใกล้ข้าเมื่อกี้นี้แม้ว่าข้าจะไม่แพ้แต่แน่นอนว่าจะไม่ชนะเพราะข้าไม่มีวิธีอื่นใดในการโจมตีเขตแดนดูดพลังชีวิตงั้นเหรอจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงมองดูถังซานด้วยความประหลาดใจจากนั้นโบกมือให้เขามานี่ลองกับข้าแล้วข้าจะสัมผัสมัน ตกลงถังซานก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและมหาจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง รัศมีสีน้ำเงินเข้มบานสะพรั่งอีกครั้งปกคลุมจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงทันใดนั้น จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงก็รู้สึกถึงแรงดูดแปลกๆที่มาจากถังซาน แรงดูดนี้ไม่สามารถทำลายร่างกายของเขาหรือพลังจิตของเขาได้แต่ถึงแม้เขาจะฝึกฝนจนมีระดับพลังชีวิตแล้วพลังชีวิตของเขาเองก็หลั่งไหลออกมาอย่างไม่คาดคิดและถูกถังซานดูดกลืนไป และแสงสีฟ้าบนร่างกายของถังซานก็สว่างขึ้นเรื่อยๆขณะที่เขากำลังดูดซับพลังชีวิตของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงรังสีแสงรอบๆร่างของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงดำเนินต่อไปสามครั้งจากนั้นถังซานก็ถูกพลังโจมตีและกระเด็นออกไปตกลงไปไกลหลายสิบเมตร การดูดพลังชีวิตอันแสนสาหัสในสายตาลึกๆของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงสร้างความประหลาดใจและไม่อาจปกปิดได้ ในขณะนั้นเองเขาพยายามอย่างน้อยสามวิธีเพื่อขัดขวางการใช้พลังของถังซานแต่ถึงแม้จะมีระดับการฝึกฝนของเขาเขาก็ทำไม่ได้ เขาคือจักรพรรดิแห่งภูตวิญญาณถังซานไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับเขาเลยเขตแดนดูดพลังชีวิตของเจ้าดูเหมือนจะมีลักษณะของการได้รับการสร้างให้มั่นคงอย่างแน่นอนใช่หรือไม่ จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงมองถังซานด้วยความสงสัย ถังซานส่ายหัวและพูดว่าข้าไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่ตราบใดที่ความแข็งแกร่งไม่เกินบรรพบุรุษต้นไม้มันก็น่าจะรับผลกระทบจากเขตแดนของข้าได้แต่เขตแดนของข้าก็มีปัญหาอยู่บ้างประการแรกมันต้องอยู่ในเส้นผ่าศูนย์กลางนี้ภายในระยะสิบเมตรประการที่สองในกระบวนการปลดปล่อยเขตแดนหากร่างกายของข้าถูกคู่ต่อสู้กระแทกขึ้นไปในอากาศข้าก็ไม่สามารถที่จะใช้มันได้ต่อไปดังนั้นมันจึงมีไว้สำหรับคู่ต่อสู้ที่มีความแข็งแกร่งต่ำกว่าข้าหรือใกล้เคียงกับข้าเท่านั้นมันจะได้ผลและมันจะไม่มีอะไรเมื่ออยู่ต่อหน้าคนในระดับของท่าน จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถรับมือได้ด้วยวิธีนี้ซึ่งแตกต่างจากหลงหยางตราบใดที่หลงหยางถูกเขาดูดไปชั่วขณะร่างกายของเขาจะอ่อนแอลงและหลุดพ้นได้ยากแต่จักรพรรดิซึ่งมีระดับสูงขึ้นไปไม่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยวิธีนี้เพียงอย่างเดียว แต่จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงไม่ได้เปลี่ยนความคิดของเขาเพราะคำอธิบายของถังซานและพูดขึ้นว่า ความสามารถในการต่อสู้กับจักรพรรดิได้นั้นได้รับการพิสูจน์แล้วอย่างแน่นอน ทุกคนควรจำไว้อย่าเข้าใกล้เขาอีกในอนาคตอยู่รอบๆเจ้าตัวน้อยนี้มีคำกล่าวกันว่าเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองอ่อนแอในการต่อสู้ การพรากพลังชีวิตหรือการดูดพลังชีวิตนี้ไม่ได้อ่อนแอเลยมันทำให้พลังชีวิตลดลงจริงๆเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองแตกต่างไปแล้วจริงๆจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงให้การยอมรับอย่างเต็มที่แก่ถังซานเขตแดนดูดพลังชีวิตเป็นตัวตนที่ทรงพลังมากอย่างแน่นอนในระดับเดียวกันพวกเขาจะต้องไม่เข้าใกล้เขาเด็ดขาดหลงหยางคิดในใจว่าหากเขาโจมตีจากระยะไกลพลังชีวิตของถังซานจะดูดซับแรงกระแทกพลังงานบริสุทธิ์แต่ถ้าเขาใช้อาวุธโจมตีระยะไกลการดูดซับพลังชีวิตของถังซานก็คงต้านทานไม่ได้แต่ถ้ามันอยู่ในขอบเขตของเขตแดนการดูดพลังชีวิตของเขาหลงหยางถามตัวเองว่าเขาอาจจะสูญเสียประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาไปหากเขาอยู่ไม่ได้นานถึงสิบวินาทีเมื่อเขาได้สัมผัสมันจริงๆเท่านั้นเขาจึงจะรู้ว่าเขตแดนดูดพลังงานชีวิตนั้นดุร้ายและรวดเร็วแค่ไหน ฝ่าบาท การทดสอบครั้งแรกของข้าผ่านหรือไม่ ถังซานถามด้วยรอยยิ้ม จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงอดไม่ได้ที่จะยิ้มและยกมือขึ้นและพยักหน้าให้เขา เจ้าผ่านการทดสอบแล้ว เจ้าทำให้พวกเราประหลาดใจมากมายในวันนี้ ไปต่อกันที่ข้อที่สองกันเถอะ พวกเราทั้งหกคนจะลงคะแนนเสียงให้เจ้า ถ้ามีจักรพรรดิมากกว่าครึ่งหนึ่งเห็นด้วยกับเจ้า เจ้าก็จะผ่านการทดสอบ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ